พื้นที่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะได้เกิดเหตุคนร้ายนะคะบุกยิงสองสามีภรรยาขณะกำลังขับขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านซึ่งหลังเกิดเหตุปรากฏว่าสามีเสียชีวิตนะคะซึ่งตอนนี้ทางตำรวจกำลังสืบสวนอยู่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการยิงผิดตัวหรือไม่ โดยเมื่อช่วงเที่ยงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเกิดเหตุยิงกันบนถนนสายบ้านโฮะบ้านวังพาในพื้นที่หมู่เก้าตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งหลังจากตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่ามีผู้ถูกยิงสองคนเป็นสามีภรรยากันค่ะโดยสามีก็คือนายจำลองหอมหวนอายุห้าสิบปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่บริเวณลำตัวด้านหลังนะคะนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนส่วนภรรยาก็คือนางบุญกองหอมหวนอายุห้าสิบปีถูกยิงเข้าที่บริเวณด้านหลังสี่นัดค่ะแต่ว่าโชคดีที่อาการเจ็บไม่มากนะคะปลอดภัยสามารถให้การกับตำรวจได้ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่นอกจากนี้เจ้าที่ยังบอกว่าพบรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่ทั้งสองคนขับขี่มาด้วยกันล้มคว่ำอยู่บนถนนค่ะรวมทั้งปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุอีกหนึ่งปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งจากการสอบสวนนางบุญกองภรรยาให้การค่ะว่าขณะที่ตัวเองและสามีเนี่ย กำลังขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะในพื้นที่เส้นทางดังกล่าวปรากฏว่าได้มีมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาสองคันไม่ทราบยี่ห้อแล้วก็ทะเบียนเพราะว่ามืดมากค่ะโดยมาดักรอแล้วก็ตามขับตามมาจากตลาดนัดบ้านวังพาก่อนที่คันแรกนะคะจะยิงมาที่หนึ่งนัดถูกตัวเองแล้วก็สามีบาดเจ็บและขณะที่รถคันที่สองนะคะซึ่งมีคนร้ายเนี่ยก็ขับตามมายิงซ้ำที่สามีอีกหนึ่งนัดแต่ขณะที่ขับผ่านไปได้ยินคนร้ายพูดกันว่าไม่ใช่และให้รีบขับมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปตัวเองจึงได้โทรบอกน้องสาวให้มาเข้าช่วยเหลือ โดยนางบุญกองบอกเขาว่าตนและสามีเป็นคนจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะแต่มาเช่าพื้นที่ทำสวนผักในพื้นที่บ้านท่าหมอชัยตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากงานขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนบ้านในพื้นที่บ้านวังพาโดยตนเองเป็นคนขับส่วนสามีเป็นคนนั่งซ้อนท้าย ขณะที่สาเหตุนะคะของการเกิดฉนวนยิงครั้งนี้ตัวเองบอกว่าไม่ทราบจริงๆเพราะว่าทั้งตัวเองและสามีไม่เคยไปมีเรื่องโกรธเคืองหรือขัดแย้งกับใครเพราะไม่ใช่คนในพื้นที่แต่แค่มาเช่าที่ทำสวนผักอยู่ในพื้นที่หมู่แปดบ้านท่าหมอชัยเท่านั้นซึ่งในส่วนของแนวทางการสืบสวนในวันนี้นะคะทางพนักงานสอบสวนโรงพักทุ่งตำเสาจะมีการเชิญญาติและก็พยานแวดล้อมมาสอบสวนอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุของการยิงจนเสียชีวิตในครั้งนี้ว่ามีเรื่องบาดหมางกับใครบ้างหรือเป็นการยิงผิดตัวตามที่ภรรยาได้ให้การเอาไว้ค่ะ